พี่ชื่ออะไรนะพี่ผัด
เอายังครับเดี๋ยวรอเขา
สามสี่
สวัสดีครับมาแล้วคลิปที่สองห่างกันไปหนึ่ง
มาไวเนี่ย
ห่างกันแป๊บนึงเพลงนี้มีพี่มาเพิ่มอีกสองคนข้างหลัง
สามดิ
เอาสามเหรอ
สามดิ
สองคนพี่แม็กมั่ว
หนึ่งหนึ่งโอ้
สองคน
ไม่เล่นเลย
นะตัวใหม่นะตัวใหม่
สวัสดีครับพี่เต้ครับ
สวัสดีครับพี่อามครับ
พี่นัทนะครับ
พี่แม็กครับผม
กันครับ พี่สตอครับ
วันนี้เรามาทำอะไรพี่กัสเพลงที่สอง
เรามาเล่นเพลงที่มีชื่อว่า
ว้าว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 
เพลงหยุดครับ ก็คิดว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงพิเศษนะที่มอบให้น้องๆแคมป์5ทุกคนเผื่อจะคิดถึงกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ทุกปีว่างๆอยู่ก็เลยแบบนะมาเล่นให้ฟังอย่างนี้
ใช่ครับผม
ไปมารับชม
พร้อมยัง
รับฟังรับชมกัน
ยัง
โอเค
สามสี่แล้วโอเค
ไป
สามสี่
ลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงหรือความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทั้งตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ หยุด ชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว ฉันนั้นรู้ทันที และรักทันที เธอคือความโชคดี ที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงหรือความฝัน ที่เกิดขึ้นตอนลืมตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินา ทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ โอ้ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน โอ้ หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ ที่หยุดอยู่กับเธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว แม้จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว
เย้ ก็เป็นเพลงพิเศษนะครับที่มอบให้น้องๆแคมป์5ทุกคน
ครับ
พี่กายมีอะไรพูดไหม
ก็ไม่มีครับ ก็คิดถึงน้องทุกคนนะครับ
ไม่มีครับ ครับคิดถึงน้องๆทุกคนพี่เต้พูดกับน้องหน่อย
ตั้งใจเรียนครับ
คิดถึงเหมือนกันครับโชคดีครับ
พี่อาร์ม
คิดถึงน้องๆมาก เดี๋ยวก็
พี่แม็ก
คิดถึงน้องๆทุกคนเช่นกันครับผมครับ
พี่สตวยครับเอ้ยพี่สต็อปพี่สต็อป
คิดถึงน้องๆทุกคนเช่นกันครับเย้
อ่า พวกพี่ก็คิดถึงน้องๆทุกคน
อ่า
ก็ไว้พบกันคลิปหน้าแล้วกันเผื่อจะมีอีกถ้ามีอีกจะมีโอกาสอีกจะถ่ายมาให้ดูนะโอเค
โอเค
request เพลงได้ใครอยากฟังเพลงอะไร
ครับ request มาได้นะครับ
สำหรับวงพวกเรา
ใครอยากเพลงอะไรฟังเพลงอะไรนะครับ
แค่นี้ก็วันนี้ก็บ๊ายบายแล้วกัน
บ๊ายบายครับ
ได้ครับบ๊ายบาย
ไว้เจอกันไว้เจอกัน